วิ่งกับเฮีย เขาจะมาซ้อมกันที่
สู่
ภูทับเบิกครับ
หายไปแล้วสามหน่อ มีที่ไหน
แล้วฉันจะพาไป สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยว และเรามาวิ่งซ้อมกันที่ภูทับเบิก ตอนนี้ก็เป็นฤดูการปลูกกะหล่ำเลยนะครับ ข้างๆทางเป็นกะหล่ำปลี ด้านหลังเป็นวัดป่าภูทับเบิกนะครับ
ใช่ตอนนี้น้องหมอก ก็เริ่มกำลังเดินทางมา ตอนนี้ หมอกเดินทางมาปิด น้องหมอกกำลังจะไปแล้วนะครับ กำลังเดินทาง เริ่มมี
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้เราไปซ้อมวิ่งกันเถอะ มามามา ลุยลุยลุย
ไป
ถ่ายแล้ววิ่งไป
จะเข้าไปเป็นวิวให้หน่อย ทะเลหมอกครับ ทะเลหมอก หมอกหมอกจางๆ นี่คือวัดป่าภูทับเบิกนะครับ
แล้วสาวว่าไม่ได้มาเห็นตรงนี้ด้วย
สวยใช่ไหม
เออเป็นไง มึงให้ก็ดูวิวข้างหลังสิ กดโฟกัสได้ไหม
ไม่ได้
ทะเลหมอก สวยเลย
แล้วฉันจะพาไป
หลังจากเขาค้อมาราธอน เราได้มาแวะพักที่ภูทับเบิก เลยจัดซะหน่อย ถนนสวย ลงลึก
โอ้โห ลงลึกมากครับ
คิดถึงเขาอีกแล้ว
ตอนนี้พี่กอดจะช่วยเคลียร์ทางนะครับ โอ้โห โอ้โห สุดๆอะครับ ที่เข้ายิมมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย จบ เฮ้ย เป็นไงบ้างครับพี่กอ
อืมบางทีคิดที่จะทำอะไรมันต้องดูด้วยว่ามันเกินกำลังเราไหมหรือเกินตัวเราไหม ตอนแรกดูแล้วมันคิดว่าน่าจะทำได้ง่ายๆ
บอกตัวเองด้วยนะจ๊ะ
เราจะจ็อกลงเขากันยาวๆเลยนะครับ แล้วเราจะต้องกลับทางเดิมขึ้นมาใหม่อีกทีนะครับ
ถนนหาย โอ้โห พับผ้าลงไปเลยนะครับ
ทำไมดีไม่ได้เลยถนน
เฮ้ย ทำไมต้องพับด้วย งง
เนินแค่หลังเต่ามันสุด
ผ้ามันไม่ดีเลย เอาใหม่
นี่แหละธรรมชาติล้วนๆลงแบบ
โอ้โหลงไปอีกยาวๆ
save ตัวเองไง จิ้มเลย
คิดถึงตอนขึ้นบ้างไหมครับเนี่ย
เพราะคุณไม่คิดจะกลับทางเดิมไง
อันนี้ไม่รู้เลยจะใช้เวลากันกี่ชั่วโมง
มันไกลมากเลย
ในการวิ่ง
ลงมาไกลกันมากแล้ว
รอบป่าภูทับเบิกตอนนี้อยู่ที่ สองจุดเก้า โล ที่ก่อนน่าจะประมาณ สอง โลป่ะ
บ้านแว้งบานเราถึงบ้านแว้งบานเลยแต่เราจะฉีกออกไปทางเอ่อทางถนนนะ
ไป ไปต่อครับ ธรรมชาติล้วนๆ
เฮ้ยไปเล่นไป
ที่ซ้อม downhill ได้เลยนะครับ downhill แบบเจ็บๆ เอ้ยไม่ใช่ downhill แบบลึกๆ
แล้วอัพเที่ยวแบบน้ำตาซึมอ่ะ
ถ้ากลับทางเดิม uphill แบบน้ำตาซึม โอ้โห ปีนเขาอันนี้เราจะต้องลงไปอีก เห็นคุณลุงมอเตอร์ไซค์บอกว่าอีกเก้ากิโล นี่ผมเดินถอยหลังลงแล้ว โค้ชฟิตมากครับ ลงไปแล้ว เราขึ้นมาจากนี่ครับ อันนี้เราเหมือน replay ลงไหมครับ อันนี้เราซ้อมวิ่งลง โอ้ย
เท่าไหร่ไม่ไม่ต้องลง
สุดยอด
เดี๋ยวเบ็ดตก
ใช่เบรกมันชันมากไง
เพราะว่า
ครับ
ต้องใช้เกียร์ช่วยนะ
เดี๋ยวเราจะต้อง
ไอ้เส้นนี้นี่
ขึ้นยาวๆ สามโลเท่าไหร่
สามจุดสองกิโล
สามจุดสอง กิโลครับ
อืม
ที่เราลงมากันแบบหนักๆ ก็จะขึ้นแบบหนักๆทาง
เออดูทางเรากินของคาวไปแล้ว มันมันยิ่งกว่าตอนนี้เรากำลังจะกินของหวาน ดูความชันซะอ่อนอืม
อันนี้คือระนาบถนน โอ้โห เดินชิวมากครับ
โอเค
ว่า
ของหวานไงความชันตอนนี้มันเขียนว่าสิบหก
เนี่ยแหละครับเขาถึงว่า
สิบเจ็ดองศา
โอ้โหชันหนักเลยอะ
อ่าฮะ อือฮึ
เทรดมิลผมก็เท่าไหร่บุ๋ยสิบห้า
สิบห้า อือฮึ
โอ้
ตอนนี้สิบเจ็ดตอนนี้เราอยู่ที่
พูดเร็วๆหน่อย
<laughs> เนี่ยเอ่อความชันที่ยี่สิบเอ็ดองศานะ
โอ้
อ่าเกณฑ์หกร้อยสาม
โอเค
ไปขึ้นไปอีกครึ่งแล้ว
ชันยาวๆเลยครับ
ทีแรกก็นึกว่าจะมาซ้อมใกล้ๆ
เพราะว่า
วิ่งไปวิ่งมาเตลิดยาวเลยครับ
ขึ้นหนัก
น้ำก็ไม่มี
เออด้านที่จะขึ้นภูทับเบิกถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นที่ขึ้นหนักๆเนี่ยก็พับผ้าขึ้นมา
โดนบ่นชิบหายแล้ว
ป้ายบอก ให้ใช้เกียร์ต่ำครับ เราต้องใช้เกียร์ต่ำ เบอร์เกียร์อะไรครับพี่กอ
ตะกี้เหรอ
เมื่อกี้จะขึ้นนะเกียร์อะไรครับ
ตัวนี้นะเกียร์
เออเกียร์มัวครับ โค้ชบอก jog ได้ให้ jog ครับ
เอาได้ยก เอาระยะ
jog ต่อครับ
ก็ไม่เจ็บนะ
รถยังล้อฟรี ขึ้นไปแล้วครับหนึ่ง เมื่อเจอเนินต้อง jog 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 ลุย แบบพี่ก่อนี่แหละครับ โค้ชก่อตอนนี้ ขึ้นมาจาก เนี่ย ปื๊ด ขึ้นไปนู่น พักอีกรอบแป๊บรอแป๊บกำลังจ็อกขึ้นไป ดูหมอก หมอกมา มาแล้วครับโอ้โห แรงไม่แรง แรงกว่าโค้ชก่อ ก็มีแต่ เฟอร์รารี่เท่านั้นแหละครับ สาย racing อายแน่นอน ลุยต่อไปลุยต่อไปลุยต่อไปโอเคก่อไม่ก่อ
ดูหลักการ downhill ก่อนครับ
ยอมแพ้เลยครับผมอะ โอ้โห แบบเจ็บๆน้ำมัน ไป มีรถจะมาทับผมแล้วนะครับผมวิ่งต่อ โอเค
บี ทู บี ทู ให้ไวกว่านั้นให้ไวกว่านั้น ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เพชรสี่ไม่ใช่เพชรสี่เพชรสี่ไม่ใช่เพชรสี่เพชรไม่ได้เพชรไม่ ไวกว่านั้นไวกว่านั้น ไวกว่านั้นอีก เพชรไม่ได้ต้องเพชรสามต้องเพชรสามไม่ได้ไม่ได้เพชรไม่ได้
โค้ชโหดมาก
เพชรไม่ได้เพชรไม่ได้เพชรไม่ อึ๊บ ตอนนี้กำลัง uphill น่าจะสี่ปลายปลายได้อยู่ ยังยังยังได้อีกยังได้อีก ส่งส่งยังได้อีกครับยังได้อีกอึ๊บ
มีการสะท้อน กับราวสะพานนี่ คนเหล็กสองศูนย์สองสอง ลุย
ไป
เมื่อเราเจอหินสไลด์นะครับ เราจะต้องเอาไม้ไป หนุนไว้
นี่เขาเป็นกรมทางอีกโอ้โห
เอาอะไรมาค้ำเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมา
แป๊บนึง
อันตราย
เอาต่อเลยเอาไม้นี่
โอเคได้ไหม
เอาไม้ โอ้ย นี่มาเป็นกรมทางนะครับ
อยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่
โอเคเยี่ยม
สุดๆอ่ะ
จากวิดีโอมีการสาธิตในการส่งแรงด้วยนะครับ
เราจะ แสดงการ uphill แบบ พื้นเทสไลด์เอียง ไม่ผ่านครับ <laughs> จบข่าวเอาไหลลงเนินไปเลย โอ้โหสวงสวรรค์ เขากลับสู่ภูมิ ของเขาแล้ว หายไปกับสายหมอก อยู่ที่ไหน
วันนี้ ที่ภูทับเบิก วิ่งกับเฮีย พามาซ้อม วิ่ง
แล้วเจอกันใหม่ครับ
Uphill-Downhill
ภูทับเบิก
สนุกมากๆครับสนามนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ วิ่งกับเฮีย